กินแล้วพอแล้วลูก ด่างมันกินจนตัวกลมแล้วเนี่ย ด่างมันกินจนตัวกลมแล้วเนี่ย เดินดังเลย กินจุกก็เข้าเลย ลูกไปนอนไหน ฮะอีลูกไปนอนไหน ลูกไปนอนในท่อหรือเปล่า หืระวังน้ำมาบุ้มบุ้มบุ้มแล้วนอนในท่ออ่าอ่าอ่ากีน้องแงะ กีน้องแงะ กีน้องทำไม มานี้หนู มานี้ พวกตัวใหญ่ขึ้นเข้ากันหมดเลยเนี่ย นี่กันหมดเลย
ไม่รู้สึกปล่อยมันไม่ค่อยดัง งง
พวกตัวใหญ่มันนี่ขึ้นเข้าหมดแล้ว
เอง
เออ นี่ลูกขึ้นเข้าหมดแล้ว ครูไม่มาสักทีวะมืดแล้วเนี่ย มืดแล้ว พอแล้วลูกไม่กินแล้วกินไปแล้วนะจะกินอะไรอีก หืม กินไปแล้วจะกินอะไรอีก งัวมันนอนกันตรงนี้ ฝนตกทำไงงัวนอนตากฝน อืมเกี้ยวอึ้ง นี่จะเดินมาเดี๋ยวรถมา รถเหยียบเบ๊ะ ไปนอนได้ยังลูกไปนอนได้แล้วลูกปะ นอนได้แล้วลูกปะ มืดแล้วเนี่ย ยืนอยู่นี่แต่รถเหยียบเบ๊ะเบ๊ะเลย ไปลูกปะ ไหนลูกไปนอนไหนพาแม่ไปดูสินอนไหน หืลูกนอนตรงไหน ฝนตกก็ไปนอนตรงไหนการท่องพี่น้อง ต้องพี่น้องพากันไปนอนไหน ไอ้ด่างพาน้องไปนอนดิด่าง มันมืดแล้วเนี่ย มืดแล้ว ไม่มาสักที ไม่กินแล้วลูกท้องต้องแล้วท้องป่องแล้วนั่นน่ะ เนาะพรุ่งนี้ก็กินใหม่ พรุ่งนี้ค่อยกินใหม่ ท้องป่องป่องแล้ว ท้องป่องป่องแล้ว